เอ
โอ้ย
้ย สวัสดีครูโชคด้วยไหนครูโชคอยู่ไหน
เย
โนดสวัสดี
โอ้เขา
่
ครูโชคด้วย
เขาเล่นกับป้าอยู่นะ
อ๋อ
โอ้ตบมือด้วย
ตบมือแปะแปะ จี๊บจี๊บจี๊บ YaiMai
งำ งำ
เอาไปตันได้แล้วเครื่องใหม่
งำ
สี่ เอสป่ะ
ได้
เขาบอกกล้องมันดี
มีแปดล้านอะ
อุ้ย
เออขำ เฮ้ย
เวอร์จริง
อุ้ย งา
ๆอู้เสียงเสียง โอ
อ่า
้
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ยยังไง
แอบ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 
ใครว่าใครทำหล่น ใคร
เอ๊ะ
โอ้ I love
I
I love
you
love
you
โอ้
you โอ้โ
โอ้
อ
ห
ยื
ม
น่าเกลียดที่สุดคนอะไรเนี่ย
ให้สวัสดีด้วย
I love you.
ยายไหม YaiMai